โครงการพัฒนาท่าอากาศยานอุตภเปาและเมืองการบินภาคตะวันออกพร้อมเดินหน้าก่อสร้างแล้วโดยไม่รอว่ารัฐบาลจะเคาะโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินเมื่อไหร่ หลังจากกองทัพเรือได้ดำเนินการประมูลคัดเลือกผู้รับเหมาก่อสร้างรันเวย์สองและทางขับหรือแท็กซี่เวย์โดยได้คัดเลือกบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนให้เป็นผู้ดำเนินการภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ UTA พร้อมเริ่มงานก่อสร้างอาคารผู้โดยสารหลังที่สามซึ่งเป็นอาคารผู้โดยสารหลังใหม่ไปพร้อมกันจึงไม่อาจรอความชัดเจนโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินได้อีก การพัฒนาสนามบินอุตภเปาและเมืองการบินตะวันออกอาจต้องปรับแก้ไขสัญญาและปรับลดขนาดการลงทุนให้สอดคล้องกับเงื่อนไขที่ยังไม่มีโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินโดยให้สอดคล้องกับปริมาณผู้โดยสารที่เปลี่ยนไปหากโครงการรถไฟความเร็วสูงไม่เกิดขึ้น รวมทั้งอาจปรับเพิ่มบางกิจกรรมอย่าง Entertainment Complex ซึ่งสามารถจะลงทุนในเขตเมืองการบินตะวันออกได้เลยเพราะมีความพร้อมในทุกด้าน ทั้งยังเป็นพื้นที่ควบคุมของกองทัพเรือที่สามารถจะสแกนบุคคลเข้าออกได้อยู่แล้วสอดคล้องกับแนวคิดของรัฐที่ต้องมีการให้จัดตั้งคาสิโนในพื้นที่ที่ต้องมีการควบคุมอย่างเข้มงวด ทั้งนี้แผนการลงทุน Entertainment Complex ที่ UTA เสนอสำนักงาน อี อี ซี ไปแต่แรกนั้นประกอบด้วยศูนย์การค้าระดับโลก ศูนย์ประชุมนานาชาติ อินดอร์อารีนา โรงแรม สนามแข่งรถฟอร์มูล่าวัน ร้านอาหาร Medical Tourism Hub บนพื้นที่รวมกว่า หนึ่งพัน ไร่ หากมีการตั้งคาสิโนขึ้นมาในพื้นที่นี้ด้วยก็ยิ่งจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดนักลงทุนและนักท่องเที่ยวให้มาใช้สนามบินแห่งนี้